เจ้าคือใคร ทำไมเจ้ามาแหกป่าเววายอยู่ตรงนี้
จำฉันไม่ได้หรอ ฮะ ชอบไหม เฮ้ย ไปทำอะไรมาทำไมตัวใหญ่จัง ท้องกันเนี่ย
เยอะ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมหนุ่ม 7K อีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้ก็ วันวาเลนไทน์แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะ นำดอกไม้นี้ไปมอบให้แก่แม่นางลับแลนะทุกคนนะเราก็ไม่ได้เข้ามา หาแม่นางนานแล้วนะผมก็ไม่ได้ หายไปไหนนะทุกคนนะก็ยังอยู่ในใจ เสมอนะทุกคน <laughs> วันนี้ก็เขินๆหน่อยนะเราก็จะนำดอก อะไรอะดอกกุหลาบอันนี้ไปมอบให้นางนะโดยการที่ผมเนี่ยจะเอาดอกกุหลาบเนี่ยคาบไว้ในปากนะ แล้วก็จะให้นางรับไปนะดูดิว่านางจะใช้มือรับหรือว่า จะใช้ปากรับนะทุกคนนะโอ้ยเขินว่ะ <laughs> ก็เขินเลยนะทุกคนนะ ก็ไม่ได้เข้ามาในป่าแห่งนี้ นานแล้วนะผมรู้สึกว่ามันจะ แห้งแล้งผิดไปจากเดิมเยอะมากเลยนะทุกคน ก็วันวาเลนไทน์นี้นะทุกคนนะก็ขอให้ FC ทางบ้านนะท่านผู้ชมทางบ้านนะ ก็ขอให้เจอแต่ความรักดีๆนะแล้วก็รักที่แบบบริสุทธิ์นะไม่หวังผลตอบแทนนะทุกคนนะก็ ขอให้สุขภาพของท่าน FC แบบว่าแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็เจอแต่รักดีๆทุกคนเลยนะทุกคนนะก็อย่าลืมรักหนุ่ม 7K ด้วยนะทุกคนนะก็รัก FC ทุกคนเหมือนกันนะทุกคน โอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะ พาท่านผู้ชมเดินเข้าไปในป่าที่เจอแม่นางกันเลยนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่นาง จะกลับบ้านไปหรือยังนะแต่จริงๆแล้วผมเนี่ย ไม่ได้หายไปไหนเลยนะทุกคนนะผมได้ติดภารกิจบางอย่างนะที่ต้องทำให้สำเร็จลุล่วงนะแล้วผมก็ได้ทำสำเร็จลุล่วงแล้วก็ได้ รางวัล รองที่3มาด้วยนะทุกคนนะ เฮ้ยรองชนะเลิศอันดับที่2ไม่ใช่รางวัลที่3เดียวโอเคก็เหมือนได้ที่3นี่แหละนะทุกคนนะก็ โอเคทุกคน ไปกันเลยทุกคน ดูบริเวณตรงนี้ดี มันแห้งผิดปกติจัง แห้งแล้งมากเลยนะทุกคนนะ โอ้ ทำไมในป่าตรงนี้มันแห้งจัง แต่ว่าหน้าผาก็ยังมีเขียวๆบ้างอยู่นะ ว้าว อุ๊ย ตรงนี้แห้งหมดเลยนะ แม่นางนะ แม่นางน่าจะกลับไปอยู่ฝั่งตรงถ้ำแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอ แล้วก็ไปเรียกแม่นางอยู่ตรงประตูลับแลนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันแห้งแล้งมากเลยนะ นี่มันมีดอกอะไรไม่รู้ว่าร่วงเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย นี่เขาเรียกว่าดอกอะไรเนี่ย โอ้ย <coughs> แห้งๆแบบนี้เราต้องเดินแบบระมัดระวังหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่า <laughs> มันอาจจะแบบเจอสัตว์เลื้อยคลานแปลกๆหลายชนิดเลยนะ อันตรายนะทุกคน โอ้ย แล้วไม้แห้งๆอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ย น่าจะเกิดไอ้นี้นะทุกคน อะไรนะ เขาเรียกว่าไฟป่านะ เพราะว่ามันจะมีใบไผ่เนี่ยอย่างเงี้ย ใบไผ่อย่างเงี้ย หล่นตามพื้นแล้วก็เหมือนกับว่าโดนแสงแดดนะทุกคนนะ พอโดนแสงแดดปุ๊บ มันก็จะเกิดความร้อนระอุนะ แล้วก็จะพอได้ลุกไปหน่อยหนึ่งแล้ว มันก็จะลามนะทุกคนนะ ก็ทางบ้านผมอ่ะ เขาก็จะกั้นเขตป่าโดยการที่เรามากวาดอย่างนี้นะทุกคนนะ ไม่ให้ไฟมันลามนะ โดยการที่เรากวาดใบไม้แยกแยกแยกไว้อย่างเงี้ย เนี่ยนะทุกคน เราก็จะกวาดแยกไว้อย่างเงี้ยนะ เหมือนเขาเรียกว่ากั้น ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ กั้นไฟป่านะทุกคนนะ ประมาณนั้นแหละ กั้นเขตไฟป่า แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรวะ เฮ้ย นกอะไรอะ มองไม่เห็นนะทุกคน โอ้ ไม่ได้เข้ามานาน แห้งแล้งจัด ดูใบไม้ทุกคนแทบไม่มีใบเลยนะต้นไม้เนี่ย ผมคิดถึงบรรยากาศเก่าจัดเลย แต่ว่า ไม่เหลือภาพเขียวๆให้เราเห็นอีกแล้วนะทุกคนนะ ปกติเราจะมาเห็นภาพเขียวๆใบสวยๆเลยนะตรงนี้วิวดีมากตอนนี้แห้งแห้งแดงหมดเลย อุ๊ยอะไรอะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงอะไรนะแต่ได้ยินเหมือนเสียงคน หรือเปล่า หรือว่าเสียงไก่ เอาอย่าง ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะทุกคนแต่ได้ยินเหมือนเสียงคนเดินเลยนะ หรือว่าเสียงไก่ ตกใจหมด ต้องระมัดระวังนะทุกคนนะเข้าป่าคนเดียวเงี้ย บรรยากาศป่าก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลย เสียวอยู่เหมือนกันนะทำเล่นไปเถอะ ไม่ได้มานานไม่รู้ว่าแม่นางจะออกมาช่วยด้วยหรือเปล่าหรือว่าแม่นาง จะเอาไม่ออกมาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องรีบไปยันปากถ้ำด่วนๆเลยนะคุณนะ นี่ทุกคน เราถึงปากถ้ำแล้วนะ เฮ้ยทำไมปากถ้ำตรงนี้ทำไมต้นไม้ยังเขียวอยู่เลย ดูดิ ตรงอื่นยังใบแห้งหมดเลยนะทุกคนนะแต่ตรงนี้ดูใบ เขียวปิดเลย แปลกไหม แล้วต้นไม้ตรงนี้มันงอกมาจากก้อนหินนะทุกคนนะ ดูดิ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะ งอกออกจากก้อนหินจริงๆนะทุกคนดู เห็นไหม งอกมันไปแล้วต้นดูใบดิใบเขียวแบบ ไม่มีแดงเลยนะ ทั้งที่ ตรงอื่นนี่คือแดงหมดเลย นี่คือแดงหมดเลยนะ แต่ดูต้นนี้งอกมาจากต้นหินตรงปากทางเข้าออกของ คนลับแลนะทุกคนนะ แล้วก็ยังเขียวปิ๊บอยู่เลยนะ ตรงนี้แหละ ที่แม่นาง อยู่นะ ทางเข้าของแม่นางลับแลนะทุกคน แม่นางจ๋า หนุ่มมาแล้วจ้า หายไปต้องนานคิดถึง แม่นางลับแล ฉันมาแล้วจ้า โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา เอากล้องแอบไปดีกว่า ถ้านางเห็นกล้องผมว่าไม่น่าจะออกมาแน่ เดี๋ยวเราจะเอากล้องแอบถ่ายไว้ตรงนี้นะทุกคน ไม่งั้นนางจะไม่ออกแน่ไม่ออกมาให้เห็นแน่เลยนางเขินกล้องนะ นางหนุ่มมาแล้ว แม่นางจ๋าฉันมาแล้วจ้าคิดถึงจังเลย นี่นะทุกคนเราก็เตรียมดอกกุหลาบนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะคาบไว้อย่างนี้เลยนะ โอ้ยแม่งเขินว่ะ <laughs> ไปดีกว่า แม่นางจ๋าฉันมาแล้วจ้า แม่นาง โอ้ยหายไปตั้งนานแม่นางจำเราได้อีกเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวบอกนะว่า นางมีแฟนใหม่แล้ว เราก็หายไปตั้งนานซะด้วย ถ้านางมีแฟนใหม่นี้ว้าวุ่นเลยนะทุกคนนะ โอ้เราเรียกตั้งนานนางเบ้าไส้ด้วยนะทุกคน ไม่ได้ยินด้วย แม่นางเบ้าเหรอเรียกตั้งนานแล้วเนี่ย เบ้าเลยเบ้าไส้กันเลย แม่นางจ๋าฉันมาแล้ว มีแฟนใหม่หรือยังเนี่ย เชื่อว่ามีแฟนใหม่ไปแล้ว แม่นางออกมาหาฉันหน่อยเร็ว เรียกแม่นางไม่ออกด้วย ที่รักจ๋าคิดถึงเร็วๆเถอะออกมาเถอะ
เจ้าคือใคร ทำไมเจ้ามาแหกป่าเหววายอยู่ตรงนี้
จำฉันไม่ได้หรอ ฮะ โอ้ไม่เจอกันแป๊บเดียวลืมกันแล้ววะ
ไหนดูซิ ใช่ไหม
เฮ้ยใจเย็นดิ ดูอะไรเรานี่ เอาดอกไม้มาให้ เอาปะ เอาปะ ไม่เอากลับนะ ชอบไหม เฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมตัวใหญ่จัง ท้องกันเนี่ย
กินเยอะ
<laughs> ขี้บ้างนะกินอย่างเดียวไม่ขี้เลยอะ
ให้ไปไหนมา
เราไปทำการแข่งขันมาดิ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ว่างต้องไปซ้อมด้วยอะไรด้วย
นึกว่ามีสาวใหม่ไปแล้วนี่
ยังไม่มี ไม่มีไปไหน เราชอบแบบนี้ ขี้บ้างนะกินนะ ตั้งแต่กินแล้วไม่ขี้เลยนึกว่าท้อง ท้องอย่าง
ท้องแล้วท้องขี้
โอเคนั่งก่อน นั่งดีๆนะระวัง ระวังหินนะ เขินวะไม่ได้เจอนาน เขินอะ วันนี้เป็น วันวาเลนไทน์ของเมืองของบ้านเราไง คือวันของ เขาเรียกว่าวันแห่งความรัก เราก็เลยเอาดอกไม้เนี่ยมาแสดงความรักเนี่ย ดีป่ะชอบป่ะ ที่บ้านมีดอกแบบนี้ไหม
อืม
ไม่มีหรอ
มันไม่หอม
<laughs> ดอกกุหลาบมันไม่หอมหรอกดอกกุหลาบมันจะไม่ค่อยมีกลิ่น คิดถึงเราไหม
มีอะไรกินไหม
อ๋อ เออเราก็ เอาของมานะแต่เราลืม นี่เราเอามาฝาก ทำไมช่วงนี้กินเก่งจัง ท้องเปล่า ท้องยัง เหมือนท้องเลยนะเนี่ย
อืม
ท้องก็บอกนะ ข้าวเหนียว โอ้ยผมติดแล้ว ไม่ได้เจอนานสวยจัง อ้าว ไม่กินเหรอ อร่อยไหม กลับไปขี้ด้วยนะ <laughs>
อ๋อ
แต่ก็ยังสวยอยู่ ถ้าท้องก็บอกเรานะ อิ่มละ
กลับเลยนะ
กลับแล้วเหรอ
เพราะว่าเราอยู่นานไม่ได้
อยู่นานไม่ได้เหรอ โอเค บ๊ายบาย <laughs> เขินว่ะ <laughs> ดีใจมากเลยนะทุกคน เขินอะ แม่นางกลับไปแล้วนะทุกคนนะ แต่ว่านางก็ยังเป็นนางเหมือนเดิมนะ คิดถึงมาก แล้วก็โดนหอมแก้มด้วยนะทุกคนนะ โอ้ยเขินอะ อิจฉาผมมาเด้บอกเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ เดินทางกลับกันแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ อบอุ่นใจแล้วก็หายคิดถึงแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาทุกคนมาเจอกับแม่นางอีกหนึ่งครั้งนะทุกคนนะ ก็วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับหนุ่ม 7K ด้วยนะทุกคนนะ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะทุกคน